สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ะ พ้อกับวันใหม่แชนแนลอีกแล้วจ้า พี่น้องได้หยังกินข้าวแลงเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ มื้อนี้จ้ะ มื้อนี้พามากินนึ่งปลาจ้ะ ปลาตัวบักใหญ่เลยจ้ะ นี่จ้ะ นึ่งปลา นี่จ้ะ แกงหน่อไม้ มีฮอดผักขาจ้ะพี่น้อง มีฮอดผักขาจ้ะ อันนี้แจ่วจ้ะ แจ่ว เห็นบ่นอ นี่จ้ะ แจ่วตำเอง มีพริกหอมกระเทียมจ้ะ ตำจ้ะ มาจ้ะ มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ มาจ้า อุ้ย ลืมไปเบิ่ง มีข้าวเหนียวนำพี่น้อง บ่ได้นึ่งเองค่ะ ซื้อเขาจ้ะ 10 บาท <laughs> สิกินเบิดบ่บุ <laughs> มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกัน ลองคุยนี่นะ นี่จ้ะ ตำเอง คำแรกบ่ได้เผ็ดปานนั้นเลยหั่นนะ เบิ่งเนื้อปลา ดูนะ เอาคำใหญ่ๆ เนี่ย ตัวเข้าไป ผักก็มีหลายอย่างนะคะ ผัก ไม่ชอบเผ็ดนะ ยังเผ็ดไปนั้น ชิมแกงหน่อไม้ก่อน อันนี้แกงเองจ้ะ ปลาตัวใหญ่ๆ พี่น้อง เนื้อขาวจนโพนเนาะ น่ะ มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกัน ขอโทษขออภัยค่ะ มีก้าง ผักขาพี่น้อง พักเบรกของเผ็ดๆ ก่อนพี่น้อง มากินของแบบบ้านๆ ค่ะ ขนาดพักเบรกเด้อค่ะ อันนี้ก็เผ็ดคือกัน
ยามแลงสิได้แบบนี้ ลงคอ ส่วงแซ่บ
แบบ
ของโปรดของมัก แกงหน่อไม้ของโปรด
บาดคอ
วันใหม่แชนแนล
คุยแล้วพี่น้อง
ดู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 
แซ่บ บ่ต้องหักมันเนาะ ม้วนไปเลย เผ็ดเค็ม หมูคำใหญ่ๆ นะ สวนนี่ก็หวานหวาน บ่เน้นข้าวปานใดค่ะ เน้นกับ เผ็ด ตั้งแต่มันคาแข้วนั่นพี่น้อง เห็ดนั่น แต่มันก็แซ่บแซ่บ เข้มข้น เข้มข้นค่ะ อิ่มแล้วจ้ะ เป็นไงคะ แซ่บบ่คะ <laughs> ชวนพี่ชวนน้องมากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้จ้ะ มื้อนี้กินนึ่งปลาเนาะค่ะเนาะ เลยจัดแบบเบาๆ ก่อนค่ะ ลดความเผ็ดก่อน <laughs> เผ็ดสองสามมื้อแล้วจ้ะ สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวันใหม่แชนแนลเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ สำหรับคลิปนี้จ้ะ สวัสดีค่ะ